ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม ตรงปุ่มสีแดงๆตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆครับผม ย่างเที่ยวเล่น เบิ่งหิมะครับ ตกอีกแล้วครับหิมะ นี่ครับผมหิมะมื้อนี้ตกแรงอยู่ครับ
เอาอันเดียววะ เอา
อู้ น้องพี่น้อง ขาวเว้ยเหรอ อันนี้ก็จะเป็น อุณหภูมิก็แค่ สองสาม องศานะครับ แต่ว่า หิมะตกครับผม
เอาหมดเลย
ตรงกลางร่มครับ บ่ซั้นเปียก โอ้ลม
โอเค
อู้ ตกยังบ่ถึงชั่วโมงครับนี่ หนาแล้ว เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปย่างเบิ่งครับผม ย่างเที่ยวเล่นกลางหิมะ
เขาคือฝนหลังคาเลยจ้ะ
มากับสาวอุดรครับผม
จ้าสวัสดีจ้า วันหยุดจ้ามื้อนี้
มื้อนี้วันหยุดครับผม
คำว่ากางร่มน่าจะเปียกเนาะ
เรามีลมกับเปียกครับพี่น้องเอ้ย
รถเบิ่งรถบ้านเขาโรงแรมช้าๆ
มันมึน ถนนมันมึนครับตอนนี้ โอ้กล้อง ผมอาจจะบังนะครับผมเพราะว่ากางร่มอยู่
รถติดเลยอะที่อยู่เกาหลีบ่เคยเห็นรถติด
โอ้เมือนครับถนนเมือนแต่ป้ายากันยังเมือนครับผม เฮ้ยวันไฟ แดงละ อ้าวยังเหลือตั้งสิบนาที
สิบวิ
รอข้ามถนนครับผม ที่นี่เพิ่งตกเป็นครั้งที่สองนะครับเนี่ย อยู่หม้องผมอยู่ ปีนี้เพิ่งเห็นสองเทื่อครับหิมะ
เริ่มเริ่มเย็น
อุณหภูมิก็บ่ได้ติดลบนะครับอุณหภูมิประมาณสองถึงสามองศาที่ผมเบิ่งมา
ลมขาวไป
นี่ ตกแรงกว่ามื้อที่ผมถ่ายคลิปรอบแรกอยู่ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆครับ หนาวบ่สาวอุดร
ก็ปกตินะ ก็หนาวปกติอยู่แล้วเกาหลี <chuckles>
ก็หนาวอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าหนาวแบบ บ่หนาวจัดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันยังบ่ติดลบครับผม
รถมันวิ่งบ่ได้มันวิ่ง
ไป ตามทางครับผม อื้อ โอ๊ย ถนนเมือนครับพี่น้องเอ้ยเกือบล้ม คนยังเมือนครับ ท้าลมหนาวเลยพี่น้องเลย พาพี่น้องมาเบิ่งหิมะตก ดูพี่น้องขาวหมดแล้ว
แป๊บเดียวนะ
ตกยังบ่ถึงชั่วโมงครับนี่ โอ้ยางดีเลยหมื่น ไปทางนี้แล้ว นี่แหละครับเมืองเกาหลี ช่วงหนาวครับหิมะตก
ของแท้
นี่หิมะของจริงครับผม
<laughs> หนาว
มื้อนี้พาพี่พาน้องลุยหิมะเลยมื้อนี้
ย่างเล่นเนาะเอาจริงๆก็บ่เคยเห็นแบบนี้คือกัน
มาปีหนึ่งก็เพิ่งเคยเห็นแบบตกแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับเป็นหวัดขี้มูกไหลถูกอากาศเย็นๆน่ะ น้ำมูกมันจะไหลครับผม แต่ว่าเวลาอยู่ในห้องก็บ่เป็นหยังครับ
สวนสาธารณะ <chuckles>
เรากินกาแฟบ่
เอา น่าจะไปกินร้านนั้น
กินอยู่บ่
แต่คิดว่า
ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับผม
ตลาดเสร็จแล้ว
นี่นะครับเมืองเกาหลี ช่วงหิมะตก นี่ขายร้านรองเท้าครับผม มันมีตลาดเหรอ อืมคือตลาดนัดบ้านเราน้อยน้อยครับผม มีแต่พวกอ่า ผู้เฒ่าเพิ่นมาขายของครับผม ขี่อยู่บ่กาแฟ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆแวะกินกาแฟครับผม ไอ้สาวด่วนเอา โอมาให้
โอเค
เดี๋ยวแวะกินกาแฟแป๊บหนึ่งครับผม สั่งสิ สาวอุดรสั่งกาแฟอยู่ครับ
กินขนมไหม
พอแล้วพี่น้อง กินกาแฟแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็ครับ เป็นน้ำ นี่ก็เป็นร้านขายโทรศัพท์ครับผม ส่วนมากจะเป็น Samsung ครับกับ แอล จี ร้านโทรศัพท์ก็หลายครับผม อุ๊ย บ่เปิด ไว้พาพี่น้องมากินโอเด้ง บ่เปิดครับผม ร้านอาหารหลายครับ มีทุกซอกทุกมุมอยู่เกาหลีอะ ประเภทร้านเนื้อย่างก็หลายครับ มื้อนี้พาทัวร์ครับผม ย่างอย่างเดียวมื้อนี้ แต่ว่าถนนเป็นน้ำหมดแล้วครับนี่หิมะละลายแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตลาด น้อยครับอยู่นี่ คล้ายๆตลาดนัดบ้านเราครับผมน้อยน้อย ตลาดใหญ่จะอยู่ในเมืองครับ แต่ว่าในเมืองก็บ่ค่อยได้เข้าไปจักเทื่อครับผม โดนโดนเข้าไปเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็เริ่มเก็บของแล้วครับ ส่วนมากมีคนอายุสูงสูงครับผมมาขาย เป็นพวกผักครับผม นี่ก็แบบ อาจุมมาครับ นี่อิหยังวะ เกาลัดบ่
น่าจะ
หึ
ตอนละ ที่ใหญ่ๆอะเอาบ่
ลองบ่ มันขายจั่งใดวะ
얼마예요? 삼천 원.
เท่าใด
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน อุดหนุน ป้าครับผม เนี่ยครับอายุหลายหลายครับมาขาย ก็เจ็ดพันครับผม เจ็ดพันวอน คิดเป็นเงินไทยเท่าใดก่อ สาวอุดร
สองร้อย
คิดเป็นเงินไทยประมาณสองร้อยครับผม
고마워요
อืม นี่เป็นป้าครับ อืม
ปลาแห้ง
อืม นี่ผลไม้ครับผม แอปเปิล อืม
육천 원. 사과 만 원.
มาน่ะแหน่
만 원. 네. 이거 육천 원.
อืม
딸기. 딸 기 육천 원.
ตัน หกชั่วโมง
네.
อ๋อ ตันที่หกชั่วโมง เอาอย่างแอปเปิลหรือสตรอเบอรี่แอปเปิลหมื่นหนึ่งสตรอเบอรี่หกพัน
ของกินเหรอ
เอาตาก่อน
감사합니 다.
แหน่เกียวเซโย
เอ สาวอุดรซื้อแอปเปิลครับผม
เหมา อ่ะกลับบ้านได้
หมื่นหนึ่งอู้หมื่นหนึ่งก็ได้หลายอยู่ครับ
อืมได้หลายอยู่นะ
ปกติซื้อนำมาร์ทนี่แพงครับผม แต่บ่กี่ลูก แต่นี่ได้ถุงใหญ่ใส่สาวอุดรโชว์ดู
หิวจนเซ่
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งดู
เออสดสดเลยหน่วยบักใหญ่
เอาขึ้นอีก เออ ถุงใหญ่ครับผม
นึกว่าหมดหนาแอปเปิลละ
แต่สตรอเบอรี่ก็ราคาเท่าใดก่อน
สดสดนะหกพันหยุดพันบ่
สตรอเบอรี่หกพันครับผม
สาวอุดรมาซ้อมภาษา
คือ ยังคุยภาษาเกาหลียังบ่เก่ง แต่ว่าก็เราอยากได้หยังเราก็ชี้เอาโลดแหล้วครับผม โอ้ ทางเดินครับ
น่าจะโตเบิดมือไป
มื้อนี้ก็ได้ผลไม้กับอิหยังเกาะสาวอุดร
เกาลัด
เกาลัดครับผม กับกินกาแฟครับ พาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งบรรยากาศครับผม เอาหิมะมาฝากครับมื้อนี้
บ้านเฮาบ่มีเนาะเราคนอยากเห็น
อยู่บ้านเราบ่มีครับ บ้านเพิ่นเป็นเมืองหนาวเนาะครับ แต่ว่ากว่าจะปรับตัวกับอุณหภูมิได้ก็ใช้เวลาอยู่ครับผม กว่าที่เราสิปรับตัวกับอุณหภูมิที่มันหนาวเนาะครับ
มาปีที่แล้วเกือบตายเลย
มาปีที่แล้วผมมาปีที่แล้วนี่ติดลบสิบสามองศาสิบสี่องศาครับผม อู้ อย่างหนาว แต่ว่าปีนี้ยังบ่หนาวเท่าปีที่แล้วเนาะครับ ปีที่แล้วนี่มารอรถขึ้นรถรับส่งนี่ ว่าแม่นเอาตีน โทษนะครับ คือจั่งแช่ไว้ในตู้เย็นน่ะ มือเรานี่คือจั่งแช่ไว้ในช่องฟรีซน่ะครับผม
เอาจ้ะ <chuckles>
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กับช่องโก๋แก่
จ้า
Channel Channel ครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ